หญิงสาวคนนี้ได้ชวนเพื่อนเข้าป่า เพื่อจะไปหาวัตถุดิบในการทำข้าวเหนียวดำโบราณ พอถึงต้นผักหวานป่า พวกเธอก็พากันเก็บผักหวานป่าใส่ตะกร้าจนเต็ม จากนั้นพวกเธอได้พากันไปยังจุดหมายต่อไป และก็ได้เจอกับผลราสเบอร์รี่โดยบังเอิญ เธอก็เลยแบ่งกันกินกับเพื่อน และพวกเธอก็พากันกลับบ้าน พอถึงบ้าน เธอก็ได้เทผักหวานป่าลงในกะละมัง และก็ล้างมันให้สะอาด พอล้างสะอาดแล้ว เธอได้นำผักหวานป่าไปตำอย่างพิถีพิถัน หลังจากนั้นก็เทน้ำเปล่าลงไป จากนั้นเธอก็เทมันลงผ้าสีขาว เพื่อกรองเศษใบของมัน พอกรองเสร็จแล้วก็จะได้น้ำคลายขี้โคลนแบบนี้ครับ เทข้าวเหนียวลงไป และก็ทิ้งมันไว้สักพัก พอข้าวเหนียวเปลี่ยนสีแล้ว เธอก็ได้นำมันใส่ถังไม้ เพื่อที่จะนำมันไปนึ่ง และที่ขาดไม่ได้คือใบตองที่จะช่วยเพิ่มความหอมชวนกิน เธอเอาใบตองปูทับข้างบนไว้ จากนั้นก็ปิดฝา และก็เทน้ำลงไปรอบถังไม้ จากนั้นก็นึ่งทิ้งไว้ สามสิบ นาที เป็นอันเสร็จ หน้าตาข้าวเหนียวดำก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเธอกับเพื่อนก็พากันยกไปวางไว้ในกระด้ง และก็พากันจั่วข้าวเหนียวดำกันใหญ่ เป็นยังไงบ้างครับ คุณคิดว่าไอเดียสูตรข้าวเหนียวดำของเธอน่ากินไหมครับ